ครับ สวัสดีครับวันนี้เป็นวันที่
สวัสดีครับ
ยี่สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกสาม นะครับ วันนี้ชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้ได้มาลงเคสที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ซอยวุฒากาศ สิบเก้า นะครับผม นำโดยหลวงพ่อเจ้าวาดวัดวังขนายทายิการาม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ แล้วก็ท่านสขเจียเสกวัฒนมงคลนะครับ วันนี้ทางชมรมได้เอารถวิลแชร์มามอบให้ น้องอลิสราเนาะ เกตใหม่อายุ สิบเจ็ด ปีนะครับ แกป่วยเป็นอัมพาตนะครับ อ่ะพี่นิ่มกล่าวอะไรนะครับ
รู้สึกความยินดีที่มีโอกาสได้เอารถวีลแชร์มามอบให้กับน้องเขาซึ่งน้องเขาต้องใช้ไปเรียนก็ต้องของเก่าต้องเอาไปคืนเขาเราก็เลยมีของใหม่มาให้ไว้ให้น้องเลยไม่ต้องไปยืมใครแล้วครับครับ
ครับก็ขอขอบคุณนะครับทีมงานชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้ขอขอบคุณท่านสขเจียเสกวัฒนมงคลนะครับแล้วก็คุณเอกชัยแท้เตียวนะครับที่นำวิวแชร์มาให้น้องนะฮะนำไว้ไปโรงเรียนนะครับเนื่องจากจบม สาม แล้ว วิวแชร์เก่าจะต้องคืนกับโรงเรียนเพื่อเขาไว้ให้คนอื่นใช้ต่อเราก็ขอท่านสขเจียเสกมาเพื่อให้น้องได้ไปโรงเรียนนะครับได้ใช้ในการศึกษาต่อนะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกๆท่านเลยนะฮะที่มาร่วมด้วยช่วยกันครับผม เดี๋ยวเตรียมความรู้สึกหน่อยไม่เป็นไรเอาพูดเลย
คือดีใจนะคะที่ได้เข้ามาร่วมงานตรงนี้ด้วย ขอครั้งหน้านะคะจะมาร่วมบุญด้วยตลอดหลายๆงานเลยค่ะ ดีใจมากนะคะที่ว่า มีโครงการดีๆ
เดี๋ยวกัน
มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ ขอบคุณมากๆนะคะ
อ่ะคุณแม่หน่อย
ขอขอบคุณทีมงานทุกคนเลยนะคะ ที่มาช่วยเหลือค่ะ
ครับ
ครับวันนี้พี่นิ่มก็ได้พี่นิ่มกบก็ได้ลงพื้นที่ น่าจะเกือบยี่สิบเคสแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมีไปต่ออีกสองเคสนะครับ ก็ขอให้ความบุญมาฝากพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ที่ได้ติดตาม คลิปแล้วก็วิดีโอของพวกเรานะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
นะครับ